ทำอะไรเกินกำลังความสามารถของตนเองสำนวนนี้คือเกี่ยวแฝกมุงป่าครับแฝกหมายถึงหญ้าแฝกนะครับมุงก็คือ,อเหมือนลักษณะการเอามาคลุมนะครับเช่นเรามุงหลังคาใช่ไหมครับเกี่ยวแฝกมุงป่าโอ้โหคนเราจะเกี่ยวต้นแฝกแล้วก็มาทําเป็นหลังคามุงทั้งป่าเลย เกินกำลังตัวเองครับหมายถึงทําอะไรเกินกําลังความสามารถของตนเองเกี่ยวแฝงมุงป่านะครับอีกอันหนึ่งครับที่มีความหมายคล้ายๆกันครับนักเรียนหาที่จดนะครับสำนวนนี้คือเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างครับ อ่านะครับเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างในที่นี้หมายหมายเป็นสำนวนที่หมายถึงเวลาเราไปเห็นคนที่มีฐานะมากกว่าเราฐานะร่ำรวยกว่าเราทําอะไรเนี่ยแล้วเราอยากทําตามท้งทที่เราเนี่ยฐานะไม่เท่าเขามันก็จะส่งความเดือดร้อนมาให้เราเช่นเพื่อนของเรามี iPhone 7เครื่องมีโทรศัพท์มือถือ10เครื่องเราก็ไปซื้อมาใช้10เครื่องเหมือนเพื่อนเห็นไหมครับเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างอย่าไปทํา นะครับอันนี้สํานวนนี้ก็คืออย่าไปเห็นช้างขี้แล้วก็ขี้ตามช้างก็คืออย่าไปทําตามคนที่มีฐานะมากกว่าเราเราก็พอประมาณในสิ่งที่เรามีก็พอนะครับอีกอันหนึ่งครับสํานวนนี้เกี่ยวกับการลงทุนนะครับขี่ช้างจับตักแตนครับขี่ช้างจับตักแตนคือลงทุนมากได้ผลน้อย นะครับการลงทุนมากแต่ได้ผลน้อยอีกอันหนึ่งครับที่เกี่ยวกับการลงทุนครับได้ผลไม่คุ้มเหมือนกันคือตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับลงทุนมากแต่ได้ผลไม่คุ้มทุนนะครับหรือไม่ก็หมายถึงเสียเงินโดยไม่เกิดประโยชน์นะครับาต่อมาครับสำนวนเกี่ยวกับช้างนะ ช้างตายทั้งตัวเอาใบาบัวมาปิดครับสำนวนนี้หมายถึงคนเราเวลาทำความผิดอะไรจนคนอื่นเขารู้หมดแล้วอะจะปิดความผิดก็ปิดไม่ได้นะครับช้างตายทั้งตัวเอาใบาบัวมาปิดนะครับอีกสำนวนหนึ่งที่ครูคาดว่าน่าจะนักเรียนจะต้องรู้นะครับคือหนีเสือปะจระเข้ หนีเสือปะจระเข้หมายถึงหนีอันตรายอย่างหนึ่งแต่ก็ดันมาเจออันตรายอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่าโอเคนะครับเป็นสำนวนเพิ่มเติมนะครับทีนี้เรามาดูต่อครับสำนวนนี้หมายถึงพูดจาผงผางไม่เกรงใจใครครับคือคนที่พูดแบบขวานผาซ่าครับนะครับคือคนที่พูดแบบไม่รักษา้ําใจคนนะครับคือพูดจาผงผางไม่ค่อยเกรงใจใครคนที่ทำงานยากลำบากอย่างยิ่ง ก็จะต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างมากหรือเกินสติปัญญาของตนเองที่จะทำได้นะครับก็คือเข็นครกขึ้นภูเขาครับหรือกลิ้งครกขึ้นภูเขาก็ได้ครับรนะครับก็คือทำงานที่ยากลําบากอย่างยิ่งนะครับต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับครกไม่ใช่แบบครกตำข้าวแบบเออไม่ใช่ครกแบบตำน้ำพริกเล็กๆคู่ขา หนูก็ทําได้ค่ะเขียนโคกขึ้นภูเขาหนูถือได้เลยไม่ใช่คนละโคกคับโคกในที่นี้หมายถึงโคกใหญ่ๆที่เอาไว้ตําข้าวครับโคกนี้จะประกอบไปด้วยโคกแล้วก็อันเรนะครับคือสาดตําข้าวใหญ่ๆนะครับคือต้องกลิ้งมันหนักอ,ะอะ่ะน้อมันอุย้ยภูเขาก็ชันทํางานที่ยากลำบากเกินความสามารถของตนเองนะครับจำนวนต่อมาครับหมายถึงค้นหาสิ่งที่ยากจะค้นหาได้หรือทํางานที่สําเร็จได้ยากนั่นคืองมเข็มในมาหาสมุทรครับ นะครับงมเข็มในมหาสมุทรนะครับทํางานที่ยากหรือว่าค้นหาสิ่งที่ค้นหายากมันมีอีกสำนวนหนึ่งครับที่ความหมายคล้ายๆกันคือสำนวนฝนทั่งให้เป็นเข็มครับนะครับคาว่าทั่งหมายถึงเหล็กที่เขาเออก้อนเหล็กที่เอาไว้ตีดาบนะครับภาพเป็นแบบนี้ครับทางปิ้งนะครับการฝนทั้งให้เป็นเข็มเนี่ยการฝนในตัวเนี้ย ฝนก็คือตะไบเรื่อยๆจะเลยให้มันให้มันทู่ให้มันเล็กๆเลๆลงเนี่ยมันยากมันใช้ทํายากคือไม่มีทางเป็นไปได้นะครับก็คือสํานวนฝนทังให้เป็นเข็มครับต่อมาครับสํานวนออกทะเลอย่าประมาทเพราะอาจเกิดอันตารายได้ก็คือสํานวนคืบก็ทะเลสอก็ทะเลครับดันงนั้นเวลาไปเที่ยวทะเลหรือออกเรือไปนะักเรียนก็ควรจะใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับต่อมาครับ สำนวนสี่สำนวนนี้มีความหมายคล้ายๆกันแต่จะมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับอันแรกครับจะเอาให้ได้ทั้งสองอย่างเสี่ยงทําทั้งสองอย่างพร้อมกันซึ่งผลปรากฏว่าไม่สําเร็จครับคนแบบนี้คือพวกที่ชอบทําแบบนี่ครับจับปลาสองมือครับเวลาเราจะจับปลาเราควรจับมือเดียวนะครับกำให้ให้แน่นมันจะได้อยูมอ่มัด ใช่ไหมครับแต่ถ้าจับปลาสองมือบางบางทีมันก็ดิน้นดินดินหายไปนะครับก็คือไม่สําเร็จต่อมาครับอันนี้ลังเลครับไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนอันนี้มีคําว่าเลือกครับคือรักพี่เสียดายน้องครับเลือกไม่ได้สักทีนะครับรักพี่เสียดายน้องต่อมาครับทําทีเข้าด้วยกันทั้งสองฝ่ายคือเหยียบเรือสองแคมครับ นะครับเหยียบเรือสองแคมฝั่งนี้เราก็คุยด้วยได้ฝ่ายนี้เราก็คุยด้วยได้เหยียบเรือสองแคมสำนวนเหยียบเรือสองแคมเนี่ยคนที่เดือดร้อนมักจะเป็นคนกลางเช่นฝั่งนี้เราก็โอเคฝั่งนั้นเราก็โอเคเหมือนลักษณะเวลาหนูไปเหยียบเรือสองลำพร้อมกันอ่ะขามันก็กลางอยู่นี้ใช่ไหมแล้วถ้าเรือมันค่อยๆไหลออกไหลออกขาหนูก็จะกลางกลางกลางเรื่อยๆมันก็เราเดือดร้อนนี่แหละเหยียบเรือสองแคมนะครับต่อมาครับ ทำทีเข้าด้วยกันกับสองฝ่ายที่เป็นศัตรูกันเพื่อหวังผลประโยชน์นะครับอย่างเช่นคุณสำรวยกับคุณสำอางทะเลาะกันเราก็แบบอืมสำรวยฉันก็ว่ายี่สาอาเป็นแบบนั้นนะอืมสำอาฉันก็ว่าสำรวยเป็นแบบนั้นยุให้ทะเลาะกันพอทะเลาะกันปั๊บหัวหน้ารู้เขาก็จะปลดนางทั้งสองออกแล้วให้ฉันเนี่ยทําแทนสํานวนนี้สําหรับคนที่ไม่ดีนกสองหัวครับหรือ หมาสองรางครับนะครับแบบนี้ไม่ดีนะครับนกสองหัวคือความหมายเชิงลบมากนะครับจนมีคนเอาไปพูดแบบอุ้ยทุกวันนี้ไม่ได้เป็นแค่นกสองหัวหรอกเป็นนกหลายหัวแล้วนะครับอุเรมงต่อมาครับคนที่พูดจาหวานล้อมด้วยวิธีต่างๆเพื่อโน้มนาวให้ได้สิ่งที่ต้องการสำนวนนี้มีที่มาจากวรรณคดีไทยครับเรื่องพระเวสสันดรชาดกนั่นก็คือ ชักแม่น้ำทั้งห้าครับนะครับก็เป็นตอนที่ชูโชกเนี่ยจะไปขอ,อกันหากับชาลีซึ่งเป็นลูกของพระเวสสันดรกับนางม,มัดสีนะครับก็โอ้ยกล่าวอ้างต่างๆชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูดให้พระเวสสันดรเชื่อแล้วก็โน้มน้าวพระเวสสันดรเนี่ยให้ยกกันหากับชาลีสองคนให้นะครับ ชักแม่น้ำทั้งห้านะครับก็มีที่มามาจากแม่น้ำห้าสายนะครับนั่นก็คือหลายคนจะเข้าใจว่าปิงวังยมน่านแล้วก็เจ้าพยาไม่ใช่นะครับแม่น้ําทั้งห้านี้คือแม่น้ําในประเทศอินเดียนะครับก็คือคงคายะมุนาอจิระวดีสอรภูแล้วก็มหินะครับก็คือชื่อแม่น้ําในอินเดียนะครับอ่าชักแม่น้ําทั้งห้านะครับสำนวนต่อมาครับ ซ้ําเติมเมื่อผู้อื่นเพี้ยงผ๋มจำนวนนี้คือได้ทีขี่แพะไล่ครับนะครับอันนี้ก็คือไม่ดีนะครับต่อมาครับชายที่ยากจนได้แต่งงานกับผู้หญิงที่รวยเขาจะเปรียบผู้ชายคนนี้เหมือนหนูหนูตกอะไรครับหนูตกถังข้าวสารอ่านะครับต่อมาครับ เสียเปรียบตกเป็นรองนั่นก็คือตกเป็นเบี้ยล่างครับนะครับสำนวนต่อมาครับให้รู้จักฐานะของตนและเตรียมตัวสำนวนนี้คือตักน้ำใส่กระโหลกชงกดูเงาครับนะครับตักน้ำใส่กระโหลกชงกดูเงาอันนี้เป็นสำนวนที่เขาจะชอบแบบเอาไว้ดูถูก ในละครเนาะเขาชอบไว้ดูถูกแบบพระเอกถ้าจนแล้วนางเอกรวยก็แม่แม่นางเอกก็แบบคนอย่างแกตักน้ําใส่กระโลกชงกดูเงาจะมาจีบลูกสาวฉันนะครับดูละครแตเด็กนี้แล้วเนาะต่อมาครับสํำนวนนี้หมายถึงการทําร้ายศัตรูแบบไม่จริงจังย่อมได้รับผลร้ายเมื่อภายหลังนั่นก็คือตีงูให้หลังหักครับหมายถึงแบบ ห้ามอย่าตีงูให้หลังหักถ้าตีต้องตีให้ตายก็เปรียบกับเหมือนศัตรูหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีอะครับถ้าสิ่งที่ไม่ดีอะไรเข้ามาในชีวิตเราเรา,เราอย่าทำต่อต้านสิ่งไม่ดีนั้นแบบครึ่ง,ง,งๆกลางๆเราก็ต้องต่อต้านให้มันชะง,งัดเลยนะครับเหมือนกับการตีงูถ้าตีงูต้องตีให้ตายอย่าตีให้หลังหักเพราะว่าถ้าง,งูมันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็จะแหวงมาก,กัดเราได้นะครับสำนวนต่อมาครับแม้จะไม่พอใจก็ยังแสดงสีหน้ายิ้มแย้มครับ น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกครับนะครับต่อมาครับโศกเศร้าเสียใจอย่างมากแต่ไม่แสดงออกให้เห็นร้องไห้ออกมาไม่ได้ร้องหไห้ได้แค่ในใจก็คือน้ำตาตกไหนํำนวนต่อมาครับพูดมากแต่สาระน้อยก็คือน้ำท่วมทุวม่วงผักบุ้งโรงเรง อุ้ยตาคนนี้พูดอะไรยเยอะแยะมากมายแต่สาราะไม่มีเลยพูดแบบน้ำท่วมท่งผักบุ้งโรงได้เองนะครับต่อไปครับพึ่งพาอาศัยกันสำนวนนี้เขาใช้คำว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับครับต่อมาครับปิดหีบไม่ลงปิดหีบไม่ลงหมายถึงมีรายจ่ายมากกว่ารายได้ครับครับ ต่อมาครับปิดฉากหมายถึงยุติลมเลิกครับหรือว่าเลิกไปแล้วนะครับนะครับถ้ามีปัญหากันก็ต้องรีบเคลียร์กันฉันกับเธอจะได้ปิดฉากกันสักทีเออปิดฉากเลิกทะเลาะกันนะครับยุตินะครับปิดปากหมายถึงทําให้ไม่พูดครับหรือพูดไม่ได้ครับนะครับโอ้ยนางคนนี้ รู้ความลับบริษัทเราเยอะเกินไปแล้วเราต้องหาวิธีปิดปากมันปิดปากคือทําให้พูดไม่ได้นะครับนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ไปในทางลบน้องหมายถึงการฆ่ากันเนาะในละครก็แบบฉันจะฆ่าปิดปากมันอะไรนี้ต่อมาครับปิดสำนวนหมายถึงเลิกเสาะหาข้อเท็จจริงของคดีครับนะยุติการหาข้อเท็จจริงของคดีนะครับ นะครับก็จะใช้กับตำรวจนะครับปิดสำนวนต่อมาครับไฟสุมขอนหมายถึงอารมณ์โกรธอารมณ์รักอารมณ์เกลียดที่คุกกรุ่นอยู่ในใจอารมณ์ที่คุกกรุ่นอยู่ในใจนะนี่นะครับก็คือสำนวนนะครับในช่วงที่สองนะครับต่อมาครับสำนวนนี้หมายถึงคนที่ ยกย่องตัวเองและข่มผู้อื่นครับผู้ทับถมคนอื่นเห็นว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าเขาเรียกว่าคนที่ยกตนข่มท่านครับนะครับอันนี้คือสำานวนแบบในเชิงลบนะครับต่อมาครับความสุขเกิดจากการทําความดีหรือความทุกข์ที่เกิดจากการทําความชั่วของเราเนี่ยเราก็เราก็รู้อยู่ในใจสํนวนนี้คือสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจครับ นะครับต่อมาครับคนที่พูดให้ร้ายซึ่งกันและการทำให้เกิดความเสียหายสํานวนนี้ก็คือสาดน้ำรดกันครับนะครับก็คือพูดสิ่งไม่ดีใส่กันนะครับต่อมาครับตกอยู่ในฐานะจํายอมไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายก็ต้องจํายอมไปอย่างนั้นแหละไม่สามารถเลือกได้ว่าแบบฉันจะทําหรือไม่ทําฉันฉันฉันต้องเป็นอย่างนั้นนะ่ะนั่นก็คือสํานวนที่ว่าหวานอมขมกลืนครับ นะครับสุดท้ายครับใช้คำพูดอ่อนหวานพูดจาหวานล้อมนะครับนั่นก็คือเอาน้ำเย็นเข้าลูก mm hmm. เช่นเวลาคนโกรธก,ก็ต้องพูดดีๆกับเขาก่อนเนาะให้เขาใจเย็นก่อนแล้วก็พูดดีๆกับเขาเอาน้ำเย็นเข้าลูกถ้าเราไปพูดกระโช mm hmm. กฮงฮก็จะยิ่งโกรธกว่าเดิมนะครับเอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับสํานวนครับเรามาดูแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดน,นะครับเป็นข้อสอบโอนเอหมดเลยนะครับครูคัดเลือกมาปีเก่าๆนะครับอ่ะไปดูข้อหนึ่งกันครับข้อความต่อไปนี้มีแนวคิดตรงตามข้อใดความกลมเกลียวกันของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั่นเองที่จะทําให้มีชัยชนะเหนือศัตรูได้แม้แต่ยาที่ใช้มุงหลังคาก็ยังสามารถกันฝนได้นะครับครูเจอคําว่าความกลมเกลียวครับ ความกลมเกลียวของมนุษย์และสัตว์นะครับก็คือจะทําให้มีชัยชนะเหนือกับศัตรูเอาชนะศัตรูได้นะครับแม้แต่ญ้าที่ใช้มุงหลังคาก็คือหญ้าใบเดียวเนี่ยมันก็ทําอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับมันกันฝนไม่ได้แต่ถ้าเอาญ้าหลายๆใบมาเรียงกันเป็นตับนะครับก็เป็นตับของญ้าคาหรือว่า้า,าแฝงนะครับเอามา กางกันเป็นหลังคาได้ก็กันฝนได้นะครับสอดคล้องกับสำนวนใดครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเกี่ยวแฝงมุงป่าก่อร่างสร้างตัวสามะคีคือพลังและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับอะไรครับเรามาวิเคราะห์ไปทีละข้อครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคือพึ่งพาอาศัยกันก่อร่างสร้างตัวก็คือตั้งตัวได้จนเป็นหลักเป็นฐาน น้ำหนึ่งใจเดียวกันคือมีความคิดมีแนวคิดเหมือนกันข้อ2ครับเกี่ยวแฝงมุงป่าคือทำอะไรที่เหนือกำลังตนเองและสามัคคีคือพลังก็คือความสามัคคีจะทำให้มีพลังครับตอบข้อไหนครับตรงกับความกลมเกลียวของมนุษย์และสัตว์คือมีจำนวนเยอะๆแล้วก็ช่วยกันทำให้มีชัยชนะเหนือศัตรูนั่นก็คือข้อ สี่ครับสามคัคีคือพลังนะครับต่อมาครับสำนวนนี้สำนวนใดต่อไปนี้ไม่เกี่ยวกับการพูดลูกศิษย์ครูกระโดดจดต้องแม่นเจอคำว่าไม่ให้วงกลมครับอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการพูดครับสารน้ำรดกันชักแม่น้ำทั้งห้าเอาน้ำเย็นเข้าลูมน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโรงเร็งแล้วก็ตักน้ำใส่กระโหลกชงโอกดูเงาครับสารน้ำรดกันก็คือการพูดให้รายกันชักแม่น้ำทั้งห้าคือพูดจาหวานล้อม เอาน้ำเย็นเข้ารูปคือพูดด้วยคำพูดดีๆน้ำท่วมทุ่งแับบุ้งโรงเรงพูดมากแต่สาระน้อยดังนั้นข้อที่ไม่เกี่ยวกับการพูดคือตักน้ำใส่กระโหลกชงงกดูเงานะครับก็คือให้รู้จักประมาณตนให้รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับข้อ3ครับสำนวนในข้อใดมีความหมายสอดคล้องกับความหมายต่อไปนี้อารมณ์ร้อนรุ่มที่คุกกลุ่นอยู่ในใจอา่านว่าคุกกลุ่นนะลูกไม่ได้อา่านว่าคุกรุ่นนะครับ คูกรุ่นอยู่ในใจอารมณ์อะไรก็ตามที่มันอยู่ในใจมัน,มนอีสานมันว่าอุกอังอุกอังหนึ่งไฟสุมขอนสอง 2. น้ำตาตกในสามหวานอมขมกลืนสี่สมันในอกนรกในใจสี่ห้าน้ำขุนไว้ในน้ำใสไว้นอกวิเคราะห์ข้อห้าครับน้ำขุนไว้ในน้ำใสไว้นอกอะไรที่ดีๆก็เอาแสดงออกมาสีหน้ายิ้มแยม้มอะไรที่มันร้อนรุ่มในใจก็เก็บไว้ไม่แสดงออกมาอันนี้คือน้ำขุนไว้ในน้ำใสไว้นอก ไม่เกี่ยวกับอารมณ์ที่คุกกลุ่นอยู่ในใจนะครับสวรรค์นในอกนรกในใจคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ชั่วก็อยู่ที่ใจเราเรารู้เพราะเราทําหวานอมขมกลืนก็คือจํายอมหนูอยู่ในสถานะน,นั้นอะไม่สามารถมีปากมีเสียงได้น้ําตาตกในก็คือในใจเนี่ยแย่แต่สีหน้าต้องยิ้มแย้มไฟสุมขอนคืออารมณ์ที่มันอยู่ในใจพร้อมปะทุออกมาดังนั้นตอบข้อนหนึ่งครับไฟสุมขอน ต่อมาครับข้อ4สำนวนข้อใดพูดได้ถูกต้องหนึ่งกงกรรมกงเกวียนถูกไหมครับไม่ถูกนะครับต้องเป็นกงเกวียนกร,รมเกวียนครับข้อ2กวนน้าขุนขุนผิดครับต้องเป็นกวนน้ําให้ขุนครับข้อ3ครับก่อกรรมทําเวรไม่มีครับมีแต่ก่อกรรมทําเขียนครับข้อสครับกาคาพริกแดง ไม่มีครับมีแต่สำนวนกาคาพริกครับสำนวนกาคาพริกเนี่ยหมายถึงคนที่มีผิวคล้ำแต่ไปใส่ชุดสีฉูดฉาดเป็นสำนวนที่บูลลีมากอย่าไปหาทำอย่าไปหาพูดด้วยนะครับสำนวนที่ถูกต้องคือเกลียดตัวกินไข่เกลียดตัวกินไข่สำนวนที่ต่อจากสำนวนนี้มีต่อจากคือเกลียดปลาไหลกินน้ำแกงนะครับก็คือเราไม่ไม่ชอบเขาแต่เราก็อยากได้ผลประโยชน์จากเขามานะครับและข้อ5้าครับ รวบรวมทีละเล็กทีละน้อยทําอะไรที่ประกอบด้วยส่วนเล็กส่วนน้อยจนสําเร็จเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานั่นก็คือก่อร่างสร้างตัวเกี่ยวแฝงมุงป่าผัวหาเมียคอนเก็บเบียใต้ถุนร้านหรืองมเข็มในมหาสมุทรตัดงมเข็มในมหาสมุทรออกก่อนครับคือทําสิ่งที่ยากต่อการสําเร็จนะครับงมเข็มในมหาสมุทรหรือหาสิ่งที่คนหาได้ยากเก็บเบียใต้ถุนร้านน่าใช่เอาไว้ก่อน ข้อ3าผัวหาเมียคอนผัวกับเมียช่วยกันทํามาหากินครับผัวก็หาเมียก็คอนคอนหมายถึงถือไว้ระดับเอวนะครับเหมือนเวลาเราคอนไม้พลองนะครับอ่าอันนี้ก็คือไม่ใช่นะครับเกี่ยวแฝงมุงป่าคือทําอะไรที่เกินความสามารถของตนเองไม่ใช่นะครับเหลือหนึ่งกับ4ตอบอะไรครับตอบข้อสี่ครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านค่อยๆสะสมรวบรวมทีละเล็กทีละน้อยจนก่อเป็นตัวเป็นร่างขึ้นมานะครับส่วนก่อร่างสร้างตัวหมายถึง ตั้งตนได้เป็นหลักเป็นฐานนะครับอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องสํานวนอีกอ,อีกหกข้อนะครับให้นักเรียนไปลองทําดูนะครับกับเรื่องสํานวนนะครับเป็นไงบ้างครับเรื่องสํานวนโอ้มันจริงๆมันมีสํานวนอื่นๆอีกมากมายนะครับที่นักเรียนควรจะเรียนรู้ดังนั้นให้นักเรียนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสั่งสมความรู้เอาไว้นะครับจะได้มีสํานวนมีมีสํานวนไทยมีคําต่างๆอยู่ใน สมองนะครับอยู่ในหัวตัวเองเป็นคลังคำนะครับสะสมเอาไว้นะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับเรื่องสำนวนไทยในเอพิโซดที่9กก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับว่าครูจะอัพวิดีโอมาสอนเรื่องอะไรอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณชุดน่ารักน่ารักนะครับจากร้านนี้เลยครับเสื้อวินเทจครับไปปึ้งนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ครูเอฟม,มาครูจําไม่ได้แล้วว่ามาจากร้านอะไรน,นะครับสำหรับวันนี้ครูสมิธกับ Learn from home นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ต้องขอก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย